ฝากผลงานการแสดงครับฤดูกาลงานปีนี้ไว้กับแฟนๆครับสร้างสรรค์โดย PB Entertainment สำนักงานไพบูลย์ เสียงทองครับศิลปินเมืองตักกศิลานครมหาสารคามขอให้แฟนๆมีความสุขกับการรับชมในค่ำคืนนี้ครับแฟนๆ เมื่อก้าวย่าง เข้าสู่ดินแดนประตูอีสาน คุณจะได้สัมผัสกับกลิ่นไอ ของศิลปะและวัฒนธรรม การดำรงชีวิตความเป็นมิตรไมตรีและรอยยิ้ม สำนักงานไพบูลย์ เสียงทอง ฐานความบันเทิงของคนรุ่นใหม่ จากบ้านเลขที่ 96 ถนนผังเมืองบัญชาตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามหมายเลขโทรศัพท์ 081 872 1400 สาขา 2 อำเภอวาปีปทุมพ่อครูแก้วหมอลำดีวาปีปทุมขอนำพาบรรดาแฟนๆผู้สูงเกียรติทุกท่านพบและสัมผัสกับผลงานการแสดงได้ณโอกาสนี้เชิญครับแฟนๆ ถิ่นสะดืออีสาน ศูนย์กลางวัฒนธรรม งามลำผ้าไหมลายสร้อยดอกหมาก บุญเบิกฟ้ากาชาติประจำปี มากดีคนดีสีนักปราชญ์ PB Entertainment สำนักงานไพบูลย์ เสียงทองบ้านเสียงทองเดอะซีรีส์ในเครือเสียงทองอินเตอร์กรุ๊ปรวมกับอาจารย์นักดนตรีชาวล็อกเสียเส้นทีมงานน้องๆเสียงทองแดนระบบเสียงเวทีมาตรฐานโดยสันติมาซาวมหาสารคามครับผู้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพฤดูกาลงานปีนี้ครับนำความสุขให้กับแฟนๆพี่น้องครับ PB Entertainment ครับบ้านเสียงทองเดอะซีรีส์ในเครือเสียงทองอินเตอร์กรุ๊ปขอบพระคุณในส่วนของพ่อผู้แก้วหมอลำดีวาปีปทุมครับสาขา 2 มหาสารคามอำเภอวาปีครับ ขอบพระคุณในส่วนของทางคณะเจ้าภาพเราเป็นอย่างสูงครับแฟนๆพี่น้องค่ำคืนนี้นะครับแฟนๆบ้านหนองกุงแฟนๆเสือโก้วาปีปทุมมหาสารคามครับแฟนๆ เอกลักษณ์อนันต์ค่าภาษาถิ่นหนึ่งศาสตร์ศิลป์ในแคว้นแดนสยาม ยินกันเลยเปล่งเสียงสำเนียงงาม ทั่วเขตขามม่วนซื่นอีสานบ้านเฮาเสียงปรบมือกับการมาของหัวหน้าผู้นำทีมงาน สุดยอดลำกลอนประยุกต์มิติใหม่ขวัญใจมหาชนไพบูลย์ เสียงทองครับแฟนๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ไพบูลย์ เสียงทองครับ หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแรงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนาห้องยามฟ้าห้องงวนงวนเขียดโมเขียดกาคำเหมือนหมอลำมากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่อีสาน โอ้ยาทิพกับแค่ถูกฝนแลเกี้ยวตระการควายทุยเสร็จจากงานเล่มยาอ่อนตามกันนารุ่งแจ้งพอพุ่มผูตื่นเช้าตูรีบออกมาเร่งรถไถหดนารีบนำฟ้าฝ่าฝนน้ำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเขาแต่นานโดนเอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไร บ่ได้ เศร้า มวนเอ้ย โอ้ โอ้นอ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 โอ้ นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องกบอบกล่อมลำเนา ผักมิกผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเงือกหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาจาเดินไปกับปัน จะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแขนกล่อมเสียงส่งทุ่งลุกทุ่งแล่นแตรลุงทุ่งเสียงแขนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนดีแล้วก็มาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานนวม โอ้ยไม่อย่างนี้ บ้าน ของ เงา โอ้ย มาขยับมอนิเตอร์ท่วมจังหวะพอดีเนาะขอบคุณเจ๊ตุ๋ยครับ ท่อแก่ใหญ่สตาร์เทค หลังค่าเล็กบ้าปีของไอ้ลำรวยด้วยพี่สาวเด้อรวยแล้วล่ะรวยอีก ใจดีที่สุดนะครับโอ้ย แอกมาเด้อเอิ่นหมูเอิ่นพวก มวนเอ้ย โอ้ เจ้าภาพมาอีกแล้วหมอแค้นอยู่สาย ขอบพระคุณครับ โอ้โหนอนแล้วโอ้โหนอนโอ้โหนอนแล้วโอ้โหนอนโอ้โหนอนไปต่อคิว โอ้โหนอนโอ้นอนโอ้โหนอน รายงานตัวสะก่อน ว้าปรบมือให้พี่สาวใจดีด้วยครับท่านเจ้าภาพครับ อย่าลืมเด้อผู้ใดเป็นผู้อื่น
โอ้ ปั่นกันปั่นกัน
บวนเนื้อบวนเสียงกบร้องงบผมกอบลำเนา
ขอบคุณครับ
ผักเม็กผักกระดังผักกระโดนและผักอีกิบธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินผลแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาแค่นามาเด้อราชา